The Cabin Factory Hyper Realistic Horror Cabin มันเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องตรวจสอบให้ได้ว่าเราเนี่ยอยู่ในโรงงานโรงงานหนึ่งที่เป็นโรงงานผลิตกระท่อมร้างหรือว่ากระท่อมผีสิงแต่ว่าเราเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนว่าไอ้กระท่อมนี้เนี่ยมันมีผีสิงจริงหรือเปล่าเพราะเราเนี่ยจะต้องทำกระท่อมที่มันดูเหมือนจะมีผีสิงหรือว่ากระท่อมสยองขวัญเอาไปเป็นแบบทำบ้านผีสิงอะไรแบบนี้แต่ว่ามันจะมีผีตลอดเลยกดอันนี้ถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวมีผีสิงกดอันนี้ก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยโอเค ไปเลยแล้วกัน เริ่มงานวันแรกคือจริงๆเนี่ยเล่นจบไปแล้วรอบนึงแต่ว่า ตอนรอบนั้นมันกระตุกก็เลยต้องมาเล่นใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้อง ทำ achievement ก็คือเก็บตอนจบให้ครบนะฮะโอ้โห น่าจัวเอาละไปลุย ถ้ามีอะไรขยับถือว่า ถือว่ามีผีสิงตลอดเลยถูกหรือไม่ถูก นี่ไม่มีเอ๊ะเอ๊ะ ปากเขา เอ๊ะผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าปากปากเจ๊ขยับ เอาใหม่นะ ซื้อเดินเข้าใหม่ พี่ฮะพี่ฮะสวัสดีฮะ อืม ทำไมรู้สึกเหมือนปากเจ๊ขยับเมื่อกี้แต่ไม่ใช่ใช่หรือเปล่า บ้าเหรอฉันก็คงจะคิดไว้เองแหละมันจะไปขยับได้ยังไง อันนี้มีลุงผู้ชายกิน แอปเปิล ขนมปังเอ้ยแอปเปิลกล้วยหรือเปล่าอ่ะมันคือกล้วยหรือเปล่า แล้วก็มีขนมปัง โอเคทุกอย่างปกติสุดๆเลย รอบนี้รอบแรก รอบแรกมันก็ต้องอย่างนี้แหละมันต้องไม่มีอะไรเป็นรอบที่ให้เราสำรวจโอเคฮะเรียบร้อย ผมจะออกแล้วนะ เอาล่ะจากที่ฉันสำรวจบ้านหลังนี้มาเนี่ยบ้านหลังนี้เคลียร์ เอาไปส่งที่ สวนสยามได้ ต่อไปเป็นบ้านที่ ที่ที่ไหนครับ ลิปลี่ใช่ไหมลิปลี่อ่าโอเคได้บ้านที่ลิปลี่ บ้านที่ลิปลี่เนี่ยเขาจะต้องสร้างให้มันดูน่ากลัวผิดปกติ โอเค ดูจะไม่มีอะไรเลยซึ่งดีมากๆไม่กวาดอยู่ตรงนี้ เจ๊ เจ๊ไม่มีอะไร โอเคฮะทุกอย่างดูปกติมากเลยครับ คนที่อยู่ข้างนอกได้ยินหรือเปล่าที่นี่ปกติมากเลยยังไงก็ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปดูชั้นสองถ้าทุกอย่างมันไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็ ปล่อยผ่านไปได้เลยนะเอาไปส่งที่ลิปลี่ มันจะไม่มีนะที่นี่มันดูปกติสุดๆไปเลยฮะ อ่าอันนี้ขาขยับนะฮะถ้าขาขยับก็คือใช่ เพราะครั้งที่แล้วเราเล่นแล้วขาขยับเนี่ยก็ถือว่ามีผีสิงนะครับไอเด็กคนนี้ผีสิง ไป เอ้ากูกด <laughs> กดผิด ดีครับสวัสดีครับ <coughs> โถ่เอ้ย เอาใหม่ อ่า BosChoo ตอนนี้ที่ที่ริบลี่โทรมานะ บอกว่านาย
The brutal fire that burned a family alive took place in an isolated cabin in the woods.
ส่งบ้านผีสิง ไปให้เขาแบบผีจริง ๆ
Two bodies were found calcinated on Sunday evening after three hikers noticed a huge column of smoke and immediately called nine one one. When emergency crews arrived just minutes later, the flames were still burning.
อันนี้เหมือนจะ ไม่มีนะครับ ก็เป็น แค่เนื้อเรื่องที่ เขาเล่าให้ฟังว่ามีใคร สักคนหนึ่งเนี่ย
According to our sources, a family of four lived in the cabin, a mother, a father, and their two children.
เข้ามาเจอ บ้าน กระท่อมที่ถูกไฟ ไหม้
The police confirmed the bodies found.
บ้านนี้ ปกตินะครับกดเคลียร์ไปเลย เอาใหม่ อันนี้คือ บ้านของดรีมเวิลด์แล้วกัน อ่า ส่วนบ้านหลังนี้ อ่า ลิบลี่บอกว่าส่งคืนมาแล้ว นี่คือบ้านของลิบลี่ เอาละฮะ บ้านหลังนี้ อ่า ถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาตามล่าเราถูกไหม นี่ไง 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 นี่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  มันคือไอ้ตัวนี้ที่เรามองไม่เห็น เดินมาแล้ว ไอ้ครั้งแรกเนี่ย เห็นนะ อันนี้คือตัวเราสีแดง เดินด็อกแดกด็อกแดกอยู่ ถ้าเราวิ่งขึ้นไปทันเปล่า อ้า ทันอยู่ เอาละ มันเป็นใคร มันเป็นใคร เฮ้ยอยากกินฉันป่ะ ไออยากกินฉันป่ะ ตอนนี้มันอยู่ฝั่งนี้นะฮะ อ่ะอ่ะอ่ะใกล้หน่อยก็ได้ อ่ะนั่นนั่น อยากกินฉันป่ะอ่ะนั่นนั่น อ่ะนั่นไปดีกว่าครับบ้านหลังนี้มีอะไรขยับอย่างแน่นอนบ้านหลังนี้อันตรายครับมันอาจจะทำร้ายคน ที่เป็นคนมาเที่ยวก็ได้เพราะฉะนั้น อันตราย เพราะฉะนั้นเราต้องหาบ้านให้ลิบลี่ใหม่นะบ้านหลังที่มันดูปกติและปลอดภัยเอาละบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง ตอนนี้ที่พัทยานะครับกำลังร้อนรนมากเลยว่าทำไมเราไม่ส่งบ้านมาให้ฉันสักที ปกตินี่นะ ปกตินี่นะเฮ้ย รอบนี้มีประตูเปิดฮะ แต่ประตูเปิดก็ไม่ได้ <laughs> ใครร้องเพลง ใครอ่ะอุ้ย อีโน มี ลิบลี่ ลิบลี่อาจจะต้องรอไปก่อนเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่ง เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งอยู่ในบ้าน ยังไงฝากทางโรงงานเนี่ยกำจัดบ้านหลังนั้นด้วยนะครับแล้วก็เอาอีเด็กคนนั้นออกไปด้วย เจ๊คนนี้ดูปกติหรือเปล่าทำไมผมรู้สึกว่าหน้าเจ๊มันขยับแบบตรงปากมันขยับหรือว่ามันเป็นแค่ ใช่มันเป็นแค่มันไม่ใช่เรื่องจริง อุ้ย ตกใจหมดเลย สวัสดีฮะ ลุงก็ปกตินะ ข้างบนล่ะ อู้ เหมือนรอบนี้ลิปลี่จะได้จะได้บ้านแล้วนะครับ ผมว่ารอบนี้ลิปลี่ได้บ้านแน่นอน ลิปลี่อาจจะต้องรอไปก่อน <laughs> ลิปลี่อาจจะต้องรอไปก่อนเอาแล้วเจคนนี้ กับลูกของเธอ มันจะตีกัน แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลงมาข้างล่างนะลูก ก็ไม่รู้สิครับแม่ แม่ก็ยิ้มให้ลูกแบบนี้ทุกวันลูกยังไม่ชินอีกเหรอ ไม่เคยคิดจะชินเลยครับแม่ งั้นก็จงจ้องหน้าแม่อย่างนี้จนกว่าแม่ จะดูปกติสำหรับลูก กูตาย ผมต้องไปไหนครับ เข้าห้องนี้หรือเปล่า ไม่ <laughs> กูว่ากูโดนฉากนี้ไปแล้วนะกูยังตกใจอีกเหรอเนี่ย ไอ้หนูอุ้ย
What do you think you'll find outside?
เออเธอคิดว่าเธอจะเจออะไรข้างนอกหรือไง
Absolutely nothing.
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ
You want to leave, Greta?
อยากจะไปเหรอเกรตา
That's totally fine, but your brother will stay here,
ก็ไปสิแต่น้องเธอจะต้อง อยู่ที่นี่
and he will not be happy when he hears you abandoned him.
และเขาก็จะรู้สึกแย่ที่เธอเนี่ยทิ้งเขาไป
Leave and abandon your poor mother.
ทิ้ง ทิ้งไปทิ้งแม่ที่น่าสงสารของเธอ เดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งมานะแม่ เกรตา มีการ ขีดเอาไว้ด้วยนะครับหนึ่งสองสามสี่ แฮนส์แฮนส์น่าจะเป็นน้องชายเกรตาที่น่าจะเป็นพี่สาวก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นเราหรือเปล่าผมดูชื่อเฮ้ยชื่อเราเหมือนจะเป็นเกรตานะถ้าสมมติว่ามองย้อนกลับเนี่ยน่าจะเป็นเกรตาแต่ว่า ทำไมล่ะ แม่กูมายังเนี่ยยังไม่มาเนาะ ทำไมมีขีดแบบนี้ถ้าขีดอย่างนี้ไม่น่าใช่อายุถูกไหมผมคิดว่าอาจจะเป็นการถูกขังเอาไว้หรือเปล่า อันนี้คือโดนแม่จับขังกี่ครั้งแล้วนะครับนี่คือสี่ห้า น่าจะหลายครั้งอยู่เป็นสิบครั้งนะส่วนน้องชายก็โดนเหมือนกันแต่ว่าโดนน้อยกว่า แต่ก็โดนเยอะเยอะเหมือนกัน ทั้งทั้งที่ยังเด็กแค่นี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดโดนไปยี่สิบเอ็ดครั้ง อ่ะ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 เราต้องรีบออกนะครับ ว้า แม่มาแม่มา แม่ กูจุกฟาดโบอยู่นะเว้ย กูเล่นฟาดโบนะเว้ย แม่ คุณแม่ แม่โคตรใกล้เลย ผมเกือบตายนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้กับเมื่อคู่อ๋อเพื่อนๆที่อยู่ในทวิตสามารถโหวตได้ด้วยนะเพื่อนๆสามารถพิมพ์ว่าเครื่องหมายตกใจแล้วก็เคลียร์หรือว่าเครื่องหมายตกใจแล้วก็ danger เห็นป่ะทางซ้ายมือเห็นป่ะ สามารถโหวตได้ด้วยนะว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นบ้านที่ปลอดภัยหรือว่าบ้านที่อันตรายบ้านนี้ต้อง danger ป่ะอ่ะสมมติสมมติว่าผมโพสต์ นี่ทำแบบนี้เครื่องหมายตกใจอย่างนี้อ่ามันก็จะขึ้นทางซ้ายล่างเห็นปะเคลียร์กับ danger ตะกี้สรุปมันเคลียร์หรือ danger วะมัน danger ไง อ่ะโอเคขอโทษครับขอโทษ อ่าบ้านหลังต่อไป บ้านนี้เมื่อกี้อ๋อเมื่อกี้ลิบลี่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้บ้านนี่แหมบ้านของลิบลี่นี่ก็ยากเหมือนกันนะ โอ้บ้านนี้ดูปกติมากๆเลยซึ่งเป็นเรื่องที่ดี ใช่หรือไม่ บ้านนี้ดูไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรขยับเลยแม้แต่น้อย ฉันโหวตไม่ได้แล้วสินะ เฮ้ย เฮ้ยบ้านนี้ดูปกติสุดๆเลยครับ เป็นเรื่องที่ดีนะคุณลุงไม่ขยับเด็กไม่ขยับไอ้กบนี่ไม่ขยับ เจ๊ไม่ขยับ ไม่มีคนมาขวางประตูใช่ไหม ไม่มีใครมาทำอะไรเลยอ่ะ โอ้โอ้ยได้แล้วลิบลี่ได้แล้วลิบลี่ได้บ้านแล้ว อย่างนี้ อ่าโหวตเคลียร์โหวตเคลียร์ได้คะแนนโหวตเคลียร์เอาล่ะผมจะกดเคลียร์นะฮะ ไอ้ มันมีอะไรวะ ไอ้บ้านหลังนั้นมันมีอะไรอ่ะฮะ คือมันไม่มีอะไรเลยที่ขยับ มีแต่กูเนี่ยที่ขยับ อะไรอ่ะ ไม่ชอบเลยเอาไหม คือ รีบๆบอกแกส่งบ้านมาผิดอีกแล้วนะ ฉันจะไม่ทนแล้วเลย โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบสำรวจเลยนะครับริบลี่ทางริบลี่ไม่ต้องเครียดนะโอเคหรือเปล่า โอเคบ้านไม่มีอะไรขยับทั้งนั้นนะครับไปแล้วผมไปส่งเลยเฮ้ย มันมีอะไรอีกวะไอ้บ้านเมื่อกี้ทำไมอ่ะ แกจะเอาอะไรจากฉัน หรือว่ามันมีอะไรใต้เตียงวะเมื่อกี้เรา มันไม่ชัดเจนเหรอ อ่ะผมว่าบ้านหลังเนี้ยริบลี่ได้แน่นอน ชัวร์พี่มันโหวตไวมากเลยนะนี่แน่เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ลิปลี่ได้บ้านไปแล้วนะครับต่อไป ก็บ้านตุ๊กตายังไงล่ะ เราเคยเจอแล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านตุ๊กตาที่ฮะ น้อง อันนั้นอุ้ย <laughs> มันตามมาจริงด้วย บ้านนี้เป็นบ้านตุ๊กตาอันนี้ถือว่ามันขยับไหม ขยับสิไอ้บ้ามันจะไม่ขยับได้ยังไง ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับน้องลิง อันนี้ถือว่าขลับหรือเปล่า ใช่ไหมปกติใช่ไหมจำไม่ได้อ่ะ มันปกติเลยมันไม่ปกตินี่ ปกติเหรอ ปกติก็บ้าแล้ว <laughs> เออ วันนี้กูไปจบแล้วมั้ง เอาใหม่เอา ไม่ได้เล่นแล้วมั้งวันนี้เอ้ยไม่ได้จบแล้วมั้งวันนี้เราจะได้ครบทุกฉากจบเหรอ แบบนี้ โอเคไม่มีอะไรขยับนะครับออก แก แก คนนี้ปกติแล้วมันจะไม่มองหน้าเราเพราะฉะนั้น บ้านหลังนี้อันตรายเลยครับลุงคนนี้ เป็นลุงคนที่ไม่รู้จะทำร้ายลูกหรือเปล่าแต่ว่า เราจะกด Danger รอบนี้ซีโหวตเคลียร์ทำไมเอ่ย ดีเลย มันได้คะแนนโหวตไวด้วยนะ อ่ะไป บ้านหลังนี้ดูตกกะปิสุดๆอีกแล้ว ซอคนนี้ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ บ้านมันไม่คือ รอบนั้นมันก็ไม่มีอะไรขยับอย่างนี้แหละ เนี่ยแล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่ามีอะไรขยับอ่ะมันไม่มีอะไรขยับเลยอ่ะ ไอ้หนู <laughs> ถ้ากูจะไม่ผิด กูโหวตก็แล้วกัน <laughs> เด็ดเชื่อ ถ้าคุณจำไม่ผิดนะ อีเจคนนี้ อีเจคนนี้ มันออกยังไงวะ เจครับ เจ มึงบ้าป่ะ มันมีโหวต dead ด้วยเหรอวะ มันมีโหวต dead ด้วยเหรอเพิ่งเห็นแล้วมันมี เครื่องหมายตกใจโหวต dead ด้วยนี่ เอาล่ะเราต้องเริ่มใหม่ แต่เราจะเข้าไปแบบ เจ๊หายไปไหน อ๋อวันนี้เจ๊อยู่ตรงนี้นะฮะ เจ๊มานั่งกินขนมปังอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่มีอะไรขยับเลยแล้วก็ทุกอย่างที่เขากินเนี่ยดูเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วก็โอ้โหนี่ไงคือนั่งกินของดูดูได้นะครับเขากินขนมปังกินของหรูๆกันนะมีพิซซ่าด้วยนะครับส่วนเด็กคนนี้กินอะไร ขนมปังครึ่งชิ้นนะฮะเป็นเด็กจะต้องกินเยอะๆนะจริงๆแล้วอะรู้ปะ แต่ไอ้น้องนี่ก็โอ้โหนี่คือขนมปังหนึ่งชิ้นแบ่งกันคนละครึ่งกับน้องชายนะครับแสดงว่าเด็กสองคนนี้โดน ทรมานตั้งแต่เด็กเลยนะไอ้หนู ไม่เป็นไรนะ พี่ไปแจ้งกรมไว้นี่ให้ทรัพยากร โอเคเปล่า บ้านหลังนี้ปลอดภัย อ่าปลอดภัยจริงด้วย ต่อไป ฮึบ บ้านหลังนี้รูปภาพเจ๊ดูปลอดภัย ลุงไม่มองตาม เด็กขยับขาไหมถ้าไม่เราจะกลับเลย โอเคไม่มีนะครับไม่มีอะไรขยับหรือเปล่า มือลุงมันเป็นอย่างนี้ปะไม่คุ้นเลยนะ เป็นอย่างนี้แหละ ไปเลย ปลอดภัยปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัย ฮะ มีคนบอกว่าแก้วขยับจริงเหรอ <coughs> เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ย นี่คือครั้งแรกเลยนะครับที่เราเห็นว่ามันมีแก้วขยับโอเคไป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  แก้วขยับกับแก้วขยับ เกือบแล้วเกือบแล้ว จริงๆมันอาจจะเป็นระบบของบ้านผีสิงหรือเปล่าในสมัยนี้มันก็ต้องมีแบบแก้วขยับบ้างสิแค่แก้วขยับเอง จะไปมองว่าเป็นผีสิงได้ยังไงอ่ะ งง โอเคซอฟปกติไม่มีอะไรขยับ คือต่อจากนี้เราต้องเอาหน้าเพ่งแบบนี้แล้วนะเพื่อที่จะดูว่ามีอะไรขยับหรือเปล่า ไม่มี ไม่มี หลังบ้านมีอะไรไหมไม่มี มีอะไรไหมไม่มี แก้วไม่ขยับ ข้างบนล่ะ อุ๊ยเด็กขยับขาอีกแล้วฮะ ถ้าเด็กขยับขาแสดงว่าใช่เลยไปกันเถอะ บ้านนี้อันตราย เขาบอกว่าถึงเราจะสร้างความน่ากลัวแค่ไหน ก็ไม่ใช่ว่า เราจะสร้างให้มันขยับได้ บ้านหลังต่อไป ฮัลโหลครับพี่ พี่ยังอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าพี่จะไม่ขยับไปไหนใช่ไหม เจ๊ครับมีคนอยู่หลังบ้านนี้ อันนี้อาจจะเป็นหุ่นเฉยๆนะสำหรับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นหุ่นเฉยๆไม่ได้มีอะไร
จุ่มครับได้เลยครับจะจิ้มจุ่มหมูกระทะชาบูอะไรทำมาเลยตามสบาย
นามินสวัสดีครับสอบสอบผ่านหรือยัง พูดให้ชื่นใจสิ ฮึบฮึบ ฮึบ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  ไม่มีอะไรขยับเลย อยู่ที่ว่าไอ้ลุงคนนั้นจะขยับหรือเปล่าถ้าไม่ขยับอย่างนี้ผมว่าปลอดภัย บ้านหลังนี้ โหวตไปเลยว่าเคลียร์ นี่แน่ไปลุย เฮ้ยลุงมันหายไปไหนวะแป๊บนึงนะ ลุงมันหายไปไหนอะ เออพ่อหายไปไหนอะ อันนี้ดูปกตินะฮะ เฮ้ยพ่อหายไปเลยอะพ่อหายไปไหนหรอ จะมาแดกกูหรือเปล่าเนี่ย ระวังเฮ้ยพี่เต้สวัสดีครับ โอ้ยคิดถึงจังเลย มูลรันแก๊งไม่ได้สอบเค สู้ๆนะกับการรันแก๊งอันนี้คือไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย danger หรือเปล่า danger อะไรอ่ะมันไม่มีอะไรไม่ใช่หรอลุงก็ไม่ได้ขยับนี่ ว้าย ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยกูอย่าเพิ่งตายกูอย่าเพิ่ง เราชื่อเกรตาจริงเห็นปะเห็นปะ เราชื่อเกรตาจริงแสดงว่าเรานี่แหละคือ คือคนที่ต้องเริ่มใหม่ อ่ะอย่างงี้อ่ะแบบพี่โหวตเลยพี่โหวต danger ให้สี่ละกันนะรอบเนี้ย นี่ เอ๊ะมาลุย แบบเร็วๆแบบรวดๆเดี๋ยวไม่มี ไม่มีอะไรขยับจึ๊บแก้วไม่มี ลุงไม่มี แก้วไม่หยับ เด็กไม่หยับ แก้วก็ยังไม่หยับ รอบนี้บ้านนี้ปลอดภัย กดเลยฮะ นี่แน่ บ้านหลังต่อไป วิโอ้โหลุงขยับ เชี่ยไม่มีปุ่มด้วยกูต้องทำไงเนี่ยลืม
สุ่มครับได้เลยครับจะจิ้มจุ่มหมูกระทะชาบูอะไรทำมาเลยตามสบาย
กูจะต้องไปแอบตรงไหนเหรอ กูจะไปแอบตรงไหน มัน มันอยู่หน้าบ้าน กูต้องแอบตรงไหน กูต้องแอบตรงไหนเหรอ ปุ่มอยู่ไหน ผมต้องไปแอบที่ไหน มันไม่สามารถเข้าประตูได้ไม่สามารถขึ้นบ้านได้ ถ้าเดินออกไปเนี่ยมันจะไม่มีปุ่มให้กดถูกปะ แล้วเราต้องทำยังไง คุณโดมสวัสดีครับ คุณโดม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 สวัสดีครับ เอาละไป มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันออกได้หรอ เว้ยลุงราม ยัง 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 โอเค ประตูมิตินะ แสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่ปลอดภัยแล้วนะฮะ โอ้ยากมากเมื่อกี้ อุ้ย Danger ใครเป็นโหวต dead วะ ไม่ชอบเลย <laughs> ต้องไฮไลท์ด้วยเหรอ